ขอเชิญคณะสงฆ์ร่วมงานปริวาสกรรมประจำปีที่แปดและขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานงานปริวาสกรรมณวัดธาตุสุนทรตำบลยางคำอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญตักบาตรคณะสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมหมู่ใหญ่ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ทุกวันตลอดงานติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพอาหารน้ำดื่มน้ำปานะโทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า สอง สอง แปดพระใบดิกาสุรชัยสุรปัญโยเจ้าอาวาสวัดท่าสุนทร อานิสงส์ที่ได้รับมีความสุขและเย็นเป็นสุขการร่วมทำบุญงานปริวาสกรรมเหมือนกับการได้ทำทานที่ยิ่งใหญ่ทำให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขไม่ร้อนรนไม่ขัดสนมีที่อยู่อาศัยและได้รับความคุ้มครองเมื่อถวายปัจจัยหรือสิ่งของที่จำเป็นเช่นเต็นท์หรือกลดจะทำให้ชีวิตมีที่อยู่อาศัยไม่ขัดสนและจะได้รับความคุ้มครองเมื่อเดินทางไปที่ใดก็ตามได้รับชื่อเสียงที่ดีการร่วมทำบุญในครั้งนี้จะทำให้ได้รับชื่อเสียงที่ดีเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการสนับสนุนพระสงฆ์ให้ได้ชำระและรักษาศีลให้บริสุทธิ์ถือเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองได้รับอานิสงส์แรงจากการให้ทานการให้ทานแก่พระสงฆ์ที่อยู่ในช่วงเข้ากรรมนั้นเชื่อว่าได้รับบุญกุศลมากเป็นพิเศษเพราะมีความต้องการมากได้บุญกุศลจากการปฏิบัติธรรมการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานปริวาสกรรมทำให้เราได้มีส่วนร่วมในการทำบุญโดยอ้อมไม่ว่าจะจากการถวายปัจจัยหรือการร่วมกิจกรรมต่างๆได้บุญจากการภาวนาและปฏิบัติธรรมเมื่อพระสงฆ์เข้าปริวาสกรรมจะมีการทำสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ภาวนาหากเราได้ไปร่วมทำบุญอาจจะได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมร่วมด้วยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับวัดธาตุสุนทรในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมดังหวังทุกประการทุกทุกท่านเทอญขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพร